Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยเสียดายมากๆเลยเมื่อเช้าพี่อ้อยทำคลิป2คลิปนะคะ แต่บังเอิญนะคะ ตัวเตาเนาะเตาที่พี่อ้อย ทำรีวิวทำความสะอาดเตาไปใช่ไหมคะ คือเตาใบนี้ถ้าเขา โดนน้ำนะคะ โดนน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราใช้หม้อเนี่ยตั้งลงไป เขาไม่ได้ช็อตไม่ได้อะไรนะคะแต่คือเสียงเขาจะดังมากๆเลยเนาะ คลิปพี่อ้อยทำขึ้นมา2คลิปพี่อ้อยก็เลยต้องลบทิ้งไปนะคะ ใช้ไม่ได้เสียดายมากๆ คือเสียงเตาจะดังแบบดังอื้ออึงเลย นะคะ พี่อ้อยก็เลยตอนเนี้ย มาถ่ายให้ดูเนาะว่าอันเนี้ยนะคะที่พี่อ้อยทำเมื่อเช้านะคะ ก็คือ ต้มข่าปลากระป๋องนะคะ อันนี้เป็นปลากระป๋องเนาะปลากระป๋องเจนะคะ วันนี้ก็ต้มข่าเจนะคะ ใส่เห็ดนางฟ้า จริงๆพี่อ้อยพูดในคลิปเนาะว่าพี่อ้อยสั่งเชื้อเห็ดของเชื้อของเห็ดภูฐานมานะคะ แต่พี่อ้อยตั้งแต่เลี้ยงมานะ พี่อ้อยยังไม่เห็นเขาเป็นภูฐานตรงไหนเลยเนาะคือเขาเป็นนางฟ้าอย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือก้านดอกยาวดอกใหญ่นะคะ ถ้าภูฐานนะคะ ก้านดอกจะเล็กๆสั้นๆนะแล้วก็ ตัวดอกก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่อันนี้ดอกเป็นสีขาวแล้วก็ก้านดอกจะใหญ่แล้วก็ยาวมากๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้พี่อ้อยอันนี้เป็นภาพจริงเลยเนาะพี่อ้อยเก็บเห็ดมาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็เอามาทำคลิปเลยเนาะเพราะว่า พี่อ้อยจะโละนะคะ จะโละแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวรอไปบ้านใหม่เนาะพี่อ้อยก็จะไม่ได้เพาะเห็ดแล้วนะคะ ก็จะเป็นไปปลูกต้นไม้อย่างอื่นแทนเนาะเพราะว่า เนื่องด้วย ลูกๆไม่ชอบให้วางอะไรเกะกะนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ทำตัวต้มข่าเนี่ยนะคะพี่อ้อยก็ใช้เป็นตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ วันนี้ไม่มีข่านะคะ เป็นตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่เป็นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีแครอทเนาะ แครอทแล้วก็มีเห็ดนางฟ้านะคะ ที่เพาะเองนะคะ เห็ดนางฟ้าที่เพาะเอง แล้วก็ ปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องเจนะคะพี่อ้อยใช้ปลากระป๋องของกวงตี้นะคะ ใช้ของกวงตี้พี่อ้อยว่าของกวงตี้เนี่ย เขาทำตัวเนี้ยค่ะเขาทำตัวเนี้ยเราเอามายำก็อร่อยนะคะ เอามายำก็อร่อยเอามาต้มยำก็อร่อย ก็คือทำกับข้าวอร่อยหมดแต่จะติดที่ตรงว่าตรงเนื้อเขาเนี่ยจะออกรสหวานนิดๆนะคะ ถ้าหลายๆคนไม่ชอบก็อาจจะไปใช้เป็นโปรตีนเกษตรแทนเนาะแต่พี่อ้อยจะทำเป็น ต้มข่าปลากระป๋องนะคะ ทำเป็นต้มข่าปลากระป๋องก็เลยต้องใช้เป็นตัวนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ายังไงตัวต้มข่าเนี่ยรสชาติเขาก็จะมีหวานกะทิอยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะคือขาเห็ดนะคือเขาจะใหญ่มาก ดอกใหญ่มากๆเลยพี่อ้อยเสียดายคลิปนั้นมากเลยค่ะต้องลบทิ้งไป ต้องลบทิ้งนะเนี่ยค่ะเนี่ยคือพี่อ้อยตัดครึ่งแล้วนะคะตัดครึ่งแล้วก็มาฉีกนะคะ คลิปนี้ก็คงได้ประมาณนี้นะคะเพราะว่า ไม่กล้าติดเตาเลยกลัวมากๆนะคะยังไม่รู้ว่าวันไหน เตาเขาจะอารมณ์ดีเพราะจริงๆแล้วบางวันก็เสียงดังบางวันก็ไม่มีเสียงเลยนะคะตัวเตา แล้วแต่อารมณ์ของเขานะคะ พอดีเมื่อเช้าเนี่ยลูกมาทำกับข้าวก่อนที่พี่อ้อยจะเข้าครัวมาเนาะ เขาก็เลยเหมือนกับเตาเขา โดนน้ำโดนอะไรอะนะ พี่อ้อยก็เช็ดแล้วนะคะตั้งใจว่าเช็ดแล้วคงจะไม่เป็นปัญหาเนาะแต่ก็เป็นปัญหาจนได้ก็คือเสียงดัง นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ